เพราะชุด ยู ยี่สิบสาม ปีก็มีโอกาส ทีมชุดใหญ่ก็ห้ามพลาดครับ อีกหนึ่งคำถามก็คือกลุ่มนักเตะที่มันคาบเกี่ยวกันครับ เพราะมีหลายคนที่สามารถเล่นได้ทั้ง ชุดเล็กชุดใหญ่ เพราะอย่างที่บอกครับว่าโอ้โหโปรแกรมมันอัดแน่นเหลือเกิน วันนี้อาจจะลองมาไล่เรียงกันหน่อยนะครับว่า มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ แล้วทัพช้างศึกของเราควรต้องทำอย่างไรกันบ้างนะครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe เดี๋ยวนะ ฝากไว้ก่อนนะตรงนี้เลย กดด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้กับคอนเทนต์ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่ชื่นชอบในช่องของเรานะครับ Main Stand Thailand ครับ วันนี้ยังเป็นเรื่องของฟุตบอลทีมชาติไทยครับ ปีนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆครับ เพราะว่ามีโปรแกรม สำคัญเยอะแยะครับ ชุด ยู ยี่สิบสาม ปีกำลังจะชิงแชมป์ทวีปครับ เรายังมี ซีเกม เอเชียนเกม และที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือการแข่งขันในรอบคัดเลือกของศึกเอเชียนคัพ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย แล้วทีมชาติไทยของเราเนี่ยทัพช้างศึกเนี่ยนะฮะ จะมีการเตรียมตัวอย่างไร จัดแจงโปรแกรมหรือวางแผนกันแบบไหน วันนี้อาจจะลองมาไล่เรียงกันหน่อยนะครับว่า มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ แล้วทัพช้างศึกของเราควรต้องทำอย่างไรกันบ้างนะครับผมเริ่มที่ผลจับสลากของการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกก่อนครับ จับไปแล้วเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ซึ่งทัพช้างศึกของเราครับ อยู่ร่วมสายกับอุซเบกิสถาน ซึ่งเป็นเจ้าภาพนะครับ อีกสองทีมคือมาลดีฟและศรีลังกา และถ้ามองไปที่โปรแกรมนะครับ แจกแจงออกมาเรียบร้อยแล้วครับ แปด มิถุนายนครับ เราจะเล่นนัดแรกเจอกับมาลดีฟ สิบเอ็ด มิถุนายนครับ พบกับศรีลังกา และ สิบสี่ มิถุนายนครับเจอกับเจ้าภาพก็คืออุซเบกิสถาน ส่วนเงื่อนไข รายการนี้ครับ เอเชียนคัพ รอบคัดเลือกเนี่ยนะฮะ จะคัดเอาแชมป์กลุ่มและรองแชมป์กลุ่มที่ดีที่สุด ห้า จาก หก ทีมครับ ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายต่อไป ดังนั้นง่ายๆคือต้องจบอันดับหนึ่งหรืออันดับสองของกลุ่มครับ ถึงจะมีสิทธิ์ ซึ่งตามทฤษฎีแล้วนะครับ การแข่งขันในระบบแบ่งกลุ่มกลุ่มละสี่ทีมเนี่ยแข่งสามนัดเนี่ยนะฮะ ถ้าคุณมีสักสามหรือสี่คะแนน มันก็จะสามารถค่อนข้างจะการันตีครับว่ามีโอกาสที่จะจบอันดับสองกลุ่มได้ และถ้าหากพิจารณาจากโปรแกรมของทีมชาติไทยนะครับ สองเกมแรกเนี่ยเราเจอกับตัวแทนจากโถที่สามอย่างมาลดีฟครับ ก่อนที่จะพบกับทีมจากโถที่สี่ครับ นั่นคือศรีลังกา เพราะฉะนั้น สองเกมแรกจึงสำคัญมากๆครับสำหรับทัพช้างศึก ซึ่งถ้าพูดตามตรงนะครับ ศักยภาพของไทยเราเนี่ยยังเหนือกว่ามาลดีฟและศรีลังกาครับ หากเราเริ่มต้นได้ดีครับอย่างเกมแรกถ้าชนะมาลดีฟได้ โอ้ ผมเชื่อว่าความมั่นใจมาแน่ครับ และมีโอกาสที่จะเอาชนะศรีลังกาได้ด้วยในเกมที่สอง ซึ่งหมายความว่าถ้าสองเกมแรกเราชนะนะครับ หกคะแนนเต็มอยู่ในมือ ค่อนข้างจะการันตีแบบเกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่า มีโอกาสเข้ารอบแน่ๆไม่จบอันดับหนึ่งก็จบอันดับสองคราวนี้ลองมาดูครับว่าการแย่งชิงตั๋วในทีมอันดับสองที่ดีที่สุดเป็นอย่างไรพูดง่ายๆคืออันดับสองเนี่ยมันจะต้องมีหกทีมครับจากหกกลุ่มจะมีทีมเดียวที่ตกรอบครับซึ่งถ้าเราลองจินตนาการตามนะครับถ้าเรามีหกคะแนนเต็มจากสองนัดแรกโอกาสที่จะอยู่ในโควต้าห้าทีมที่ดีที่สุดไปไม่ได้สูงมากครับเพราะถ้าเกิดว่ามีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งครับที่อันดับสองไม่สามารถชนะได้สองเกมเนี่ยนะครับเราดีกว่าแน่นอนครับเพราะฉะนั้นโอกาสเข้าสู่รอบสุดท้ายไปไม่ได้สูงครับขอเพียงแค่ว่าสองเกมแรกต้องทำให้ดีที่สุดถ้าจะเอาแบบค่อนข้างชัวร์เลยนะครับหกแต้มต้องมีให้ได้จากสองนัดแรก คราวนี้มาดูเรื่องของการเตรียมตัวกันหน่อยครับช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับเราได้วางโปรแกรมอุ่นเครื่องในช่วง FIFA Day ซึ่งสองเกมนะครับที่เราเลือกมาก็คือการเจอเนปาลและซูรินาเมครับเหตุผลจากมาโน่ โพลกิ้งเนี่ยชัดเจนเลยครับทีมชาติเนปาลนั้นนะครับมาโน่เป็นคนเลือกมาเองครับเนื่องจากต้องการจำลองสถานการณ์ในการเจอกับทีมจากเอเชียใต้ซึ่งจะต้องแข่งขันจริงในรอบคัดเลือกก็คือมาลดีฟและศรีลังกา เอามาต่อสู้กันหน่อยครับว่าทิศทางในการเจอทีมจากเอเชียใต้เนี่ยจะเป็นอย่างไรพูดง่ายคือเลือกทีมอุ่นเครื่องที่ใกล้เคียงกับคู่แข่งในการเตะรอบคัดเลือกนั่นแหละครับเช่นเดียวกันครับอีกหนึ่งทีมก็คือซูรินาเมบรรดานักเตะรูปร่างสูงใหญ่นะครับโดยเฉพาะมีเชื้อสายดัชหลายๆคนครับไอ้ความแข็งแกร่งตรงนี้อาจจะเปรียบเทียบได้กับอุซเบกิสถานที่มีสรีระรูปร่างก็ค่อนข้างไปทางยุโรปอยู่แล้วจากนั้นนะครับในช่วงเดือนเมษายนและต้นเดือนพฤษภาคมครับนักเตะก็จะเข้าสู่โปรแกรมฟุตบอลลีกโดยไทยลีกเนี่ยจะจบฤดูกาลในวันที่เจ็ดพฤษภาคมครับส่วนในเรื่องของฟุตบอลถ้วยนะครับลีกคัพเนี่ยจะชิงชนะเลิศในวันที่สิบห้าพฤษภาคมครับและช้าง เอฟ เอ คัพจะชิงชนะเลิศในวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมครับแต่คาดการณ์ว่าหลังจากจบเกมลีกนะครับมาโน่ โพลกิ้งจะเรียกผู้เล่นบางส่วนครับเข้าแคมป์เก็บตัวกันเลยจะได้มีเวลาฝึกซ้อมแทคติกรวมตัวกันพูดคุยสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันให้มันมีแนวทางที่มันชัดเจนนั่นหมายความว่าชุดแรกจะมาเข้าแคมป์เนี่ยก่อนจะเริ่มทัวร์นาเมนต์ราวๆสี่สัปดาห์ครับ โอ้เพียงพอครับเพียงพอเลยส่วนกลุ่มนักเตะที่มีโปรแกรมถ้วยครับทั้งลีกคัพหรือว่าช้าง เอฟ เอ คัพเสร็จสิ้นภารกิจก็จะเดินทางเข้ามาสมทบในแคมป์ทีมชาติไทย ซึ่งก็ต้องบอกเหมือนเดิมครับว่าถือว่ามีการเตรียมตัวที่ที่ดีครับนั่นหมายความว่าเราจะมีเวลาเข้าแคมป์อยู่ด้วยกันเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนเต็ม ก่อนที่จะไปลุยศึกเอเชี่ยนคัพรอบคัดเลือกอีกหนึ่งคำถามก็คือกลุ่มนักเตะที่มันคาบเกี่ยวกันครับ เพราะมีหลายคนที่สามารถเล่นได้ทั้ง ชุดเล็กชุดใหญ่เพราะอย่าลืมครับว่าชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเนี่ยจะมีชิงแชมป์เอเชียด้วยแล้วก็ยังมีกลุ่มที่มีโอกาสที่จะเล่นในศึกซีเกมด้วยนะครับ อย่างเช่นกฤษดากาแมนนะฮะดาวเด่นจากชลบุรีที่กลายเป็นตัวหลักของมาโน่ โพลกิ้งในทีมชุดใหญ่ไปแล้วแต่ก็ยังสามารถเล่นในชุด ยู ยี่สิบสาม ปีได้สุมรัตน์เหมือนตาครับดาวรุ่งของบุรีรัมย์ที่โด่งดังอยู่แล้วครับสลับอยู่แล้วครับในชุดเล็กชุดใหญ่เป็นตัวเลือกในการจบสกอร์ได้ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับจอมทัพคนสำคัญจากเลสเตอร์ครับซึ่งแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ไปแล้วครับแต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยวัยของเขายังสามารถเล่นในทีมชุดเล็กได้ หรือเจ้าบุ๊กครับเอกนิษฐ์ปัญญาห่างหายจากทีมชุดใหญ่ไปเกือบเกือบสองปีครับแต่ว่าล่าสุดครับกับผลงานที่เล่นให้กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเริ่มกลับมาเจอฟอร์มที่ดีอีกครั้งและก็ถูกเรียกตัวเข้าสู่ทีมชุดใหญ่เรียบร้อยแล้วแต่ประเด็นตรงนี้นะครับมีการเปิดเผยว่าโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะก็ยังอยากให้เอกนิษฐ์เนี่ยเล่นในทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีไปก่อนเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับการพูดคุยกันครับซึ่งเชื่อว่าระบบการวางแผนของทั้งมาโน่แล้วก็โค้ชโย่ง น่าจะหาจุดลงตัวได้ดีครับเพราะอย่างที่บอกครับว่าโอ้โหโปรแกรมมันอัดแน่นเหลือเกิน นอกจากชุดใหญ่ที่เล่นเอเชียนคัพรอบคัดเลือกแล้วชุด ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียนะครับเราก็ถือว่ามีโอกาสครับถ้ามองจากคู่แข่งร่วมสายก็คือเกาหลีใต้เวียดนามมาเลเซีย อาจจะมีเกาหลีใต้ที่หนักสุดครับแต่ว่าเวียดนามมาเลเซียเราวัดได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจึงมีโอกาสเข้ารอบครับต้องต้อง ชั่งน้ำหนักดูครับต้องลองเวทกันดูครับว่า จะเอายังไงกันดีถึงจะออกมา สมดุลที่สุด เพราะชุด ยู ยี่สิบสาม ปีก็มีโอกาสทีมชุดใหญ่ก็ห้ามพลาดครับในเรื่องของการเตะรอบคัดเลือกในศึกเอเชียนคัพซึ่งเป็นถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปของเรา ท้ายที่สุดแล้วหากเราเตรียมตัวดีครับหากเรามีความชัดเจนในทุกๆฝ่าย และมีเวลาเพียงพอ นะฮะก่อนที่จะลุยศึกใหญ่ก็คาดหวังได้ครับว่า ทัพช้างศึกของเรา น่าจะทำผลงานได้ดีด้วย เป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับทัพนักเตะทีมชาติไทยของเรานะครับคิดยังไงบ้างกับคอนเทนต์นี้นะครับอ่าคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับนะฮะแล้วก็ฝากเชียร์ทัพช้างศึกของเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดให้หมดเลยครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ ๆ ของเรานะครับ ส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับ เรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับ สนุกไม่แพ้กันนะครับ ลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับ ช่องทางพอดแคสต์อ๋อมีด้วยนะครับ ทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ